ร้าน Pumfollow สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูร้าน Pumfollow ของเราว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ และนี่จะเป็นหน้าเว็บของเราค่ะ มีบริการมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Lazada Shopee TikTok ในส่วน ไอ จี ของเราเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ และนี่จะเป็น Facebook ค่ะ Twitter TikTok และ Lazada และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนให้กับทุกคนด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นมากมายและหลากหลาย ให้ทุกคนสามารถเลือกได้ ในราคาย่อมเยาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ร้านเราเปิดบริการมากกว่า เจ็ด ปี แอดมินเป็นคนไทยค่ะ มีบริการหลากหลาย และมีลูกค้ามากกว่า สามหมื่น คน บริการปั๊มฟอร์ไม่มีลด และมีรีวิวที่มากมายค่ะ และนี่จะเป็นรีวิวความประทับใจจากลูกค้าค่ะ หากสนใจโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ Pumfollow ได้เลยค่ะ มีแอดมินรอตอบพร้อมให้บริการตลอดเวลา และในไลน์เรายังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ วันนี้แจกฟรี ยี่สิบ ไลฟ์หรือว่าเฟซคนไทยแท้ เพียงแค่แคปข้อความนะคะ แล้วแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ ฝากร้าน Pumfollow ของเรา ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ